ของท่านที่สี่นะคะ มาจากอำเภอท่าวุ้งค่ะ อำเภอท่าวุ้งพร้อมแล้วเชิญบนเวทีค่ะ ท่านผู้นี้เป็นสารวัตรกำนันนะคะตำบลมุจลินค่ะ พร้อมแดนเซอร์เลยนะคะ สติสมาธินะคะ ถ่ายทอดบทเพลงเต็มที่เลยนะคะ ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะ
ขอเสียงท่าวุ้งหน่อยเร็ว
คุณเอื้อขวัญเมืองนะคะ จะมาขับร้องบทเพลง กำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะ เชิญชมค่ะ
วันใจไก่แจ้แม่สาวรำวงรับร้องบานบาน วันใจชาวบ้านต้องพ่อกำนันคุณอาผู้ใหญ่ เอ๊ะเอ๊ะนี่เออโอ้โหมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมา เอ๊ะเอ๊ะ ผมเป็นเอ้าใหญ่ พี่ชายผมเป็นกำนัน หน้าที่ให้บริการรัฐบาลและเขาจ้างผมมา เงินเดือนก็ไม่เท่าไร ละเจ็บป่วยพอได้ค่ายา ผู้ใหญ่กำนันก็มีค่าเครื่องแบบตีตรากระทรวงมหาดไทย วันใจไก่แจ้แม่สาวรำวง รับรองบานบาน วันใจชาวบ้านต้องพ่อกำนันคุณอาผู้ใหญ่ หลงท่อนเปล่า ผมเป็นผู้ใหญ่ พี่ชายผมเป็นกำนัน อยู่ดงอยู่แดนกันดานผมน่าทำงานทุ่มจิตเทใจ ความฝันความหวังความรัก กระจายให้ทั่วถิ่นไทย อำนาจจะผูกขาดไว้ทำไมชาชนเป็นนายรับใช้มวลชน พอ พันร้อยสี่ผู้ใหญ่ลี ตีกองเรียกคน สมัยนี้เรามีเครื่องยนต์ปั่นไฟออกไมโครโฟนแต่ก่อนคุยกันบนศาลาก็พัฒนาเป็นสภาตำบล ไว้ปกป้องสิทธิคนจนจน ปกป้องสิทธิคนจนจนจากไอ้พวกช่อฉนปล้นทรัพยากร กราบเรียนกระทรวงทบวงกรมก็พวกกระผมยังก้มหน้ารับใช้ ไม่ดีละให้มาโทษผู้ใหญ่ยังไม่พอใจให้ต่อว่ากำนัน ถึงการเมืองมีอุปสรรค แต่ความรักในหน้าที่การงาน แม้ใครจะมาเป็นรัฐบาลผู้ใหญ่กำนันจะไม่เคยนอกใจ แม้ใครจะมาเป็นรัฐบาลผู้ใหญ่กำนันจะไม่เคยนอกใจ วันใจไก่แจ้แม่สาวลำวงกระโปรงบานบาน วันใจชาวบ้านต้องพ่อกำนันคุณอาผู้ใหญ่ วันใจไก่แจ้แม่สาวรำวงกระโปรงบานบาน วันใจชาวบ้านต้องพ่อกำนันคุณอาผู้ใหญ่ ใหญ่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  แล้วมันยังไม่จบ ครับก็ สำหรับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ขอแรงใจพวงมาลัยถ้าคนละพวงก็พอแล้วที่มา
พวงมาลัยค่ะพวงมาลัยเตรียมเลยนะคะ
อย่าพวงมาลัยรถมา
ของอำเภอท่าวุ้งนะคะคุณเอื้อขวัญเมืองค่ะ เชิญเลยค่ะมอบพวงมาลัยบนเวทีได้เลยนะคะเป็นช่วงเวลาที่ให้กำลังใจและให้คะแนนด้วยค่ะ พวงมาลัยที่จะมีคะแนนคือพวงมาลัยที่ซื้อจากตรงของเจ้าหน้าที่นะคะ จะมีริบบิ้นสีเขียวสีแดงสีม่วงแล้วก็มาลัยน้ำใจนะคะที่เป็นแบงค์เงินต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบงค์หนึ่งร้อยห้าร้อยแล้วก็แบงค์พันนะคะ อันนี้คล้องให้กำลังใจแดนเซอร์ค่ะ สนุกสนานนะคะ จากอำเภอท่าวุ้งนะคะ ท่านที่สี่ผ่านไปแล้วนะคะ พอครบสามท่านเราจะให้คณะกรรมการคอมเมนต์นะคะ หรือว่าแสดงความคิดเห็นนะคะ ของน้องสามท่าน อำเภอต่อไปเตรียมตัวได้เลยนะคะ มาจากอำเภอสระโบสถ์ค่ะ กองเชียร์สระโบสถ์อยู่ไหนคะ อ่าเตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวนักร้องท่านจะขึ้นเวทีแล้วนะคะ ขอเชิญนักร้องและแดนเซอร์บนเวทีเลยค่ะ ของอำเภอสระโบสถ์นะคะ ผู้ขับร้องเป็นผู้ใหญ่บ้าน